ลักเอาของเปิ้นจุลายเปิ้นเนี่ย เออแล้วก็ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็คือลูกไผผัวไผเมียไผ สำรวมในกามคือยินดีพอใจแต่เฉพาะคู่ครองของตน เมื่อมีแล้วบดีแอมสองขี่เหือน้ำนองซ่อนสองจังลม มันก็ล่มกระจมลงไปพุ่นจมลงไป หกหมื่นปีกว่าจะโผล่ขึ้นมาแถมกำ ก้าเฮาถึงมือถึงวันนี่ หกหมื่นอย่าว่าแต่หกหมื่นปีเถอะ ห้าหกนาทีนี่ก็หังตึงทรมานที่สุดแล้ว แต่มันแต่ หกหมื่นปีไม่จะทรมานขนาดไหนเมินขนาดไหน เพราะว่าทำกรรมอันนักก็ตกอยู่ เมิน จมอยู่ไปพุ่นทิกทิก โผล่ขึ้นมาจะอู้อะไรอย่างสักอย่างหนึ่งก็ไม่ได้อู้ ว่าได้เหตุกรรมเดียวเนี่ย ข้อต่อไปเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดเว้นจากการพูดคำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เว้นจากการพูดติฉินนินทาเล่าหน้าจาขวัญเปิ้น จะไปคิดว่ามันมันปากนะมันม่วนดีนะ ได้เล่าขวัญหมอนั่นเล่าขวัญหมอนี่ม่วนนะ คนที่ชอบม่วนม่วนประเภทนี้แหละ เกิดมาจะเป็นคนที่ บ่มีกำอู้กำจาที่ชัดถ้อยชัดคำ มีปากก็เหม็น มีหูก็หนามีตาก็เล เป็นคนวิกลพิการ ใบบ้าปัญญาอ่อน เออพูดจาอย่างบ่มีไผเชื่อฟังกำอู้ จะไปสอนลูกสอนหลานก็เขาบ่เชื่อเนาะ มีเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นครูบาอาจารย์จะไปสอนลูกศิษย์ลูกหาเขาก็บ่เชื่อ บ่เชื่อในคำอู้คำจา แล้วก็จะทำให้เป็นคนที่มีนิสัยหยาบนิสัยวาจาหยาบตั้งแต่กำเนิด เกิดมาใน เป็นลูกพ่อลูกแม่บางคนพ่อแม่อู้ดี แต่ลูกเลยมีวาจาหยาบ หยาบหยาบกร้านหยาบจ้าเหลือเกิน อู้อย่างเกิดบ่น่าฟัง บ่น่าไพเราะเพราะพริ้งบ่มีหางเสียง มาตั้งแต่กำเนิด เป็นคนไร้อำนาจวาสนา ขาดคนเคารพนับถือบ่มีไผที่จะไป ลงทุนลงฮอนตวย เพราะว่าเป็นคนที่ใจกำอู้ที่ผิด จากความจริง มันก็จะได้รับผลเป็นอย่างนี้ ดังนั้นหมู่เฮาทั้งหลาย ตุลุงดอย ได้ลำพึงลำพัน พยายามที่จะบอกจะกล่าวในสิ่งที่มันคิดว่า เป็นการทบทวนน่ะเนาะเออเป็นการทบทวนมา โอ้ก็เมินนานนักแก สมควรแก่การที่จะเปิดสายรับ การ รับการสนทนาปราศัยท่วงติง ข้อเสนออย่างต่างๆจากญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในเวลานี้ ตุลุงดอยเนอตุลุงดอย วัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงไฮ้ ก่อนอื่นหมู่เฮาทั้งหลายก็ขอทุกคนทุกท่านได้ ขอบคุณอนุโมทนายังเจ้าของสถานีทุกทุกสถานี ที่ให้ สัญญาณนี้เข้าไปถึงบ้านถึงจองของท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะโทรศัพท์เข้ามานี่กึดให้มันได้เหรอก่อนเนี่ยท่านฟังจากสถานีใด นะ ฟังจากสถานีใด แล้วก็บอกว่าฟังจากสถานีนั้นนี้นี้ชื่ออะไรเนี่ย อ้าว เจริญพร
ไหว้สาเจ้าฟังอยู่เด้
ฟังจากสถานีใด
อ ดารุณีเจ้า
อยู่บ้านไหน
บ้านใหม่เจริญตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยเจ้า
ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยนี่ฟังจากดารุณีโดยตรงเลยเนาะ
เจ้า
คลื่น หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์
หลังดาโคไป ตัดก็ใหม่ดูเจ้า
อ๋อ แล้วไปตานแล้วพ่องกำตานกำเตือกะ
บ้านกะมาเคยกินก่อนพ่อก่อนแม่กำเด้อ
บ่บ่บ่ใช่แต่ว่ามันซื้อเนี่ยไม่ได้ไปตานขันเข้ากำเตือกะ
ตัดกะ
เออก็ได้ว่าก็ได้ก็ได้ว่าเอาไปเปาะกับวันเดือนสี่เป่งวันเดียวเอง
ตานไป ละ ปีไหนจะตามสองยกเจ้าเพราะว่า
อ๋อ
เราอยากกินข้าวใหม่เขาก็ไปตานพ่อแม่กินก่อน
อ๋อ
เด็กๆมันก็ตานแหมเปิ้นมาล้อแหมนี่กะ
เออนั่นเนาะอืม
บ่เคยกินก่อนพ่อก่อนแม่ก็ลุงเลย
เออนั่นน่ะเปิ้นว่าบ่ดีกินก่อนตานบ่ดีมานก่อน แต่งเอี่ยเนาะ
เจ้า
เออหมู่เฮาทั้งหลายก็ยังถือคติอันนี้ได้ดีอยู่
หลวงพระเจ้าก็อันปุจจาไปไปห้องเปิ้นเจ้า
ห้อมเปิ้นแล้ววะ
เจ้า
โต้
ไป
มันผู้ไม่เจ้าจะได้ฟังสะโปกไอ้เนาะ
เจ้า
ตุ่มตั้มตุ่มตั้มอ่ะเนาะ
เจ้ารักษาสุขภาพเน้อตะลุง
จะพยายาม จะพยายาม
สุขภาพแข็งแรง
จะพยายามอยู่ได้หลายๆวันนะ
เจ้า
อนุโมทนา
สาธุ
สาธุ บ้านป่าแดดเออลืมถามชื่อไปละก็ว่าบอกแล้วหูหมู มันคือลืมเกลือมันคือลืมก้อมคือลืมย่อยนะ เจริญพร
ไว้สาเจ้าตุ๊ลุงดอย
ไหวสาใครเอ่ย
หนองบัวสมุทรการเจ้า
ศูนย์สามสาม
เจ้า
สองศูนย์สามสามสองหนองบัวชัยปราการแม่บะสัง
แม่สีทองเจ้า
แม่สีทอนนามสกุลเอ้ยว่าก็ได้อ่ะ บ้านหนองบัวเนาะ
เจ้า
แม่สีทอนบ้านหนองบัวชัยปราการ โอ้ชัดเจนดีก่อ
ชัดเจนดีเจ้าจากพระบาทอุดมเนื้อฟัง
จากวัดพระบาทอุดม
เจ้า
วันผู้เป็นจะได้ไปเอวก็ฮะ ได้รุ่นได้รุ่น
อันไปก็มาเนี่ยปิ๊กไปวัดเนรลักอ่ะ
กะ อ๋อไปบ้านในลักมากะ
เจ้า
อืมวันที่สิบเจ็ดเนาะ
เจ้าบอกมา เจ้าที่สเก็ตอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปจากมันถูกอ่ะ
วันพุธจะไปเองนะ
อ๋อ
เนี่ยวันนั้นไม่ได้ไปสักกำอะ
จ้ะ
วันที่สิบเจ็ดงานหนักขนาดตั้งแต่มาเจ้าจนถึงเมื่อคืนนะ
เจ้า
อืม
ไปแล้วก็เอาลงทานไปตัวเหรอ
เออ
มันเห็นแล้ว
<laughs> มันตันได้ไปกินสักกำแล้ววันหน้าก็ไปกินเอา
เจ้า
เออ
ขายดีขนาดนี้
เออต่อวันหน้าจะไปบุกเมืองฝางก็มั้ง อนุโมทนาเนอะ
เจ้าสาธุเจ้า
สาธุ แชร์ประกัน ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า เก้าตุลุงดอย เจริญพร
กลับไปสารเจ้าตุ๊ลุง
เออลูกทางใดมา
โอ้มาจากบ้านห้องเจ้า
มันโหละปูนเจ็ดเก้าหกศูนย์
เจ้า เจ้ายังไม่ใส่ทองเจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ
อ๋อโยมแม่สายทอง
อยากขอฟังแต่
อ่า
โทรยากเนอะโทรนานติด
ฮะนานติดแต่
เจ้า เจ้า
วันหน้าจะยากให้มันติดง่ายๆก็มั้ง <laughs>
ตุ๊ลุงแก้วมาเนาะวันนี้เนาะ
อันน่ะ มันอย่างซับแข้งซับยางอันนั้นนะ ลายนั่นนี่ ป่วยมันเฮ้ย อืม ก็ว่าเขาหลามติดน่องหุ้มหู
ข้าวหลามนี่มันผิดก้าไก่นี่กับนี่กับ
เออ เออ <laughs> แต่เจ้าไปเจ้าเป็นมาตานกันเข้านักก็สงสัยถ้าจะกินไก่นักนะ
เจ้า
อืม
เป็นห้ามสัตว์มีปีกนี่นะเจ้า
เออนั่นแหละกะ
เจ้า
โอ้ อนุโมทนาเนอ
เจ้าก็ต้องให้กำลังใจทุกลุงเนอะฟังอยู่เจ้ากับไว้เจ้า
อ่าสาธุสาธุมีโอกาสวันพุธปะกัน ศูนย์เก้าสามสองเจ็ดสองสองสี่เก้าเก้า สองพันหนึ่งร้อย อัลโหลลูกทางใดมา
เจ้ากลับไปสาเจ้าหลวงพ่อ
แม่ยัง
แม่สายพินกันลายาอยู่บ้านทุ่งซ่านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานเจ้า
รหัสไปรษณีย์
เสียงดังฟังชัดดีนะเจ้า
โอ้เสียงดังฟังชัด เข้าใจอยู่นอที่ว่าไป
เจ้า เข้าใจอยู่เจ้า
เออติดจมตะกี้นั่นนะ
เจ้า
อืมเออ
จบ เจ้าเข้าใจเจ้า
เออ ถ้าอันวันผูกก็เก็บเนื้อเก็บตัวกันนะครับเดี๋ยวนี้ห่อข้าวต้มอย่าง
อ๋อก็ต้มเป็นบัวเจ้าสดินเจ้า
โอ้ข้าวต้มถั่วดิน
เจ้า
โอ้เหมาะแต่แต่
เตรียมตัวไว้แล้วถ้าเขาเปียกเข้าสารไว้แล้วหลวงพระเจ้าก็ไปหอมแล้วเจ้า
อ้าวต่ออันนี้ก็แต่เจ้าหันด้วยเจ้าขอขนของขนก็ใส่ขนก็ใส่อะ บอกว่าเอาสะโพกใส่ให้เนอะทุลุงจะอ้อมทบเอาอีกวะ <laughs> อนุโมทนาเนี่ยไม่ใส่พินเนอร์
เจ้าสวัสดีเจ้าสา
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ธุเจ้า
ศูนย์เก้าสามสองเจ็ดสองสองสี่เก้าเก้า หก เก้าหนึ่งเก้า เจริญพรลูกทางใดมา
เจ้ากลับไปสาธุลงดอยแม่สุแก้วบ้านศิลาพรศรีเตี้ยบ้านโฮงละปูนเด้อ
แม่ แม่สุกแก้วบ้านศิลาพรสีเตี้ย
บ้านโฮงละปูนเจ้า
บ้านโฮงละปูนเออบ้านโฮง
ฟองจะขึ้นคืนฟองจะขึ้นเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเนี่ยชัดเจนดีเด้อ
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าโอ้
เจ้าชัดเจนดีเด้
ชัดเจนดีเนาะขอบคุณเปิ้นเนอขอบคุณเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเนอเนาะ
อถ้าฟังเข้าใจดีเด้อ เจ้าติดตาม
อนุโมทนา
ติดตามตุลุงโดยตลอดเด้อตุลุงเกี้ยวของนาแต่
วันนี้ตุลุงแก้วขอลาก่อน เออวันเสาร์วันจันทร์หน้าก่อนว่า
เจ้า เจ้า
อนุโมทนาเนอ
เจ้าสาธุเจ้าเจ้า
สาธุหลับดีฝันดี พรุ่งนี้ปะกันวันเดือนสี่เป็ง ปะตุเจ้าวัดไผ่วัดมันปุณะเด้อ เจริญพร
ไปแต่เจ้า ลุง
เจริญพรไผ่เอ่ย
บ้านสาเจริญเจ้าแม่จันคำ
บ้านสาเจริญแม่จันคำ
เจ้า
อืมบ้านสาเจริญ บ้านสาเจริญ เพียงป่าเป้า
เจ้า
เป็นจะได้พ้อง ฟังขึ้นไหน
ทั้งคืน เอินแม่ขจารเจ้าแม่อนง
อ๋อ วันนี้วันนี้ออกสองสถานีลูก มีมีแม่อนงกับ
อ๋อ จับกันอะไปอันนี้มาอ่ะ
อืม โอ้
ไปวัดปิดจะอดหลางมา
อ๋อเออแล้วเพิ่นเอาไปเสียมาได้
เจ้า โอ้สัตว์ก็เลย มันมาเป็นอย่างเนอะมันอยู่ดีสบายใจหัวมันงี้มันงี้อ่ะ
เออ อันแน่เขาว่าเล่าเปิ้น
เจ้า มาตายเนอะปุ่นกับอู้เจ็บดีไปเขานี่นะ
เออ เออ
เป็นอย่างตามจัง
โอ้
พอดีไปช่วยคนหนานก็แม่อันนี้อ่ะหนานชีวิต
เออเออ วันนั้นสวินกะ
เจ้า เจ้า
อืม เขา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 ออกข่าวมานะไม่อุ้ยแก้วเปิ้นมรณะแล้ว
เจ้าเป็นอย่างเจ้า
เออ
ไปมาแล้วอ่ะ
ซ้ำไปบ่ปอ
วันนั้น ตอนแต่แต่อ่ะ
เออ
ฮะ
ไปบ่ปอซ้ำเปิ้นห่างจากจากการโทรศัพท์ไปเมินแล้วนี่เนาะ หลายหลายเมื่อหลายวันที่เปิ้นได้โทรมาหาพี่เจ้าตนได้เลยเนี่ย
เจ้า เปิดอันนี้ ตอนเช้าเปิดมีแต่จริงมันได้ไปโรงพยาบาล มาถึงวันไหนอ่ะเจ้า
เอ อ ไปไปตรวจสุขภาพธรรมดาเนี่ยเนาะ
มันเป็นแบบว่าทะเลติดคออย่างนี้กันแล้วก็ไป อย่างนี้กลับมาบ้านแค่เปิด แบบว่าออนเฟียมาได้ น่ะ เอาอ่ะ
อืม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  ก็ป้ากันเล่าเปิ้น
พูด พูดอย่างนี้เหรอ
เออ อยู่ดีมีสุขนะแม่อุ้ยแก้วอวดล่างไอ้แก้วเนี่ยทุลุงว่าไอ้แก้วอวดหุ่นนี่หรอ
น่าจะ แม่น่ะจะโอ้โหนะ
เออ เออ
แต่ก็ไปเหี่ยวตัวนี้เนาะ
เออดีละดีละเป็นตัวแทน
ก็ เจ้า
อืม อนุโมทนาเนอะ
เจ้าเป็นกำลังใจให้เนอะ
เออห่อข้าวต้มยัง
ห่อข้าวต้มห่อขนมเจ้า
ขนมจ๊อกกะ
เจ้า
อ่าโอ้อนุโมทนา สาธุสาธุแม่จันคำ ห้าเจ็ดสี่หก เจริญพร เฮ้ยยังดักไปเหรอ ว่าเฮ้ยก็ว่าสักกำ หนึ่งหกหกเก้า เจริญพร เออจะได้อย่างเสียงอ่อยๆวะนี่ ข้าวต้มติดอันข้าวต้มติดมือกะ
เดี๋ยวนะเป็นผู้เห็นเลย
ฮะ
คือเราได้
อู้ดังมาได้ อืม มันเป็นจะได้อู้ดังมาได้ เป็นวัดกะ <laughs>
เป็นนะเจ้า
เออก็ได้ว่าฝนตกห้ามเป็นวัดอีก <laughs>
โอ้ยเนี่ยเลยนะคะ
เออ เออมีกับฝนเจ้ามันนะกะ
เจ้า
อืม
เจ้า
<laughs>
เจ้าก็เหมือนเจ้า
มาเจ้ากับเหมยมีนักก็
เจ้า
อืมโอ้ต่างเพศนี่นักนักแกเนี่ย สักเจนเสาไฟฟ้านี่มาหันกันนะ
โอ้นี่มันขนาดนั้นนะเจ้า
โอ
ฝ่าย้ท่านเองเตะ แน่นอน
อืม เป็นบางจุดบางจุดอะบางจุดนี่ขับรถลำบากขนาดนักเลยอะ
เป็นใกล้ดอย
ใกล้ดอยใกล้ดอยใกล้แม่น้ำ เขาเขาต้มมาอย่างแม่เสริมแม่หลวง
ข้าวต้มกล้วยใส่ถั่วดินเลยเจ้า
โอ้ข้าวต้มกล้วยใส่ถั่วดินถึงสองถึงสองถึงสองอย่างนะ
เจ้าสองอย่าง
อัลโล มันผูกเอาไปให้จำเนอะ <laughs>
เจ๊มา เจ๊มา
เออเอาเลยอ่ะ
มันมาเล่า
เออ
มันมาเล่าขึ้นก็ออกขึ้นก่อนนะ
เออ เออ โอ้ล้ำล้ำก็จะกินนะมันผูกแล้วไม่ซ้อพอกัน จะได้ไปประกาศเครื่องเอาไม่หลวงสายฝนเอาข้าวต้มมาอย่างนั้นเนาะ ตอนนั้นก็มาเป็นผู้เขก็หา <laughs> เอออนุโมทนา
เจ้าลูกของเราจะเป็นอย่าง
เอาสาธุสาธุ
เจ้า
เอา หลับดีฝันดีกันกูคู่กูคน ศูนย์เก้าสามสองเจ็ดสองสองสี่เก้าเก้า ศูนย์เก้าสามสองเจ็ดสองสองสี่เก้าเก้า ศูนย์ เก้าสอง เจริญพร
มาเป็นสารเจ้าตู้เป็นเต้
ไผเอ่ย อ๋อแม่เจนจิลาห่อข้าวต้มอย่างวะนี่ ห่อข้าวต้มกล้วย เออมันใส่ถั่วดินตัวเปิ้นกะ เออใส่กล้วยอย่างเดียว อ๋อใส่เป้าให้น้อย โอ้กึดตึงหาเป็นละอ่อนเนาะลูกกันหิมตายนี่ข้าวต้มอ่ะ อืม เอาข้าวต้มมาหั่นคูณเป้าก็ใส่หั่นเอี่ยเนาะ เอาข้าวต้มจิ้มเป้ากินเอี่ยเนาะ เอออิ่มไปเลยเอี่ยเออ อืม โอ้ ตุลุงแก้วเบลละงังทำแล้วอ่ะ เบลมันโฮ้ย อืม มัน มันจะว่าละเออ สุขภาพของไผของมันเนาะ สุขภาพตุลุงดอยนี่ดี <laughs> เออ อวดตัวเก่าอ่ะไม่ไปอวดให้ก็ เออ ปอดโต เออมันนั้นน่ะเอ ฮัตโต เออ โอ้ เออถุงสตางค์หายนั่น โอ้ มานานมานานมานาน อืม อนุโมทนา สาธุสาธุ อ่าเอาเอาแหมสาย แหมสายแหมสายโอ้วันนี้สายเหนือหายเซ็บอ๋อบัดตันเปิ้นนี่ ตั้งแม่สายแม่จันกดเสียงเตี้ยเนาะ อ่ากึดตั้งหาอยู่เน้อกูกูคนกูคู่กูคน เมืองน่านเมืองแป้หายแซบ เจริญพร แม่นแล้ว มันดังอยู่ไหน ตื้อตื้อตื้ออีอี อีก็ เออรับทราบเลย รายงานผลการรับผลการรับฟังมาว่าเสียงไมค์มันดังอื้ออื้อเนาะ เสียงโทรศัพท์ก้อยตัว อ๋อไข่ไก่ไม้ไปน้อยก็หาเนาะ อ๋อร้อยสี่กะ อ๋อ พระครูสมุวิศวัต วัดฝายหิน อ่า โอ้อนุโมทนาขอบคุณเปิ่นจาดนักเนอ โอ้ เออสาธุสาธุวัดฝายหินนี่กินควบไปไก่ อ้าววันจันทร์นะปีใหม่ปีใหม่ปะกันใหม่เนาะ ลุงแก้วถ้าจะได้มาปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่ละ วันนี้ถ้าจะบัดสบายอ่ะ อัน ถ้าจะไปถ้าจะไปฉันเอออาหารแสลงอ่ะ อืม อาหารแสลง เออสุขภาพบ่ค่อยดีเท่าใด เออ อนุโมทนาเนอะน้องเบลเนอะ อ๋อสาธุสาธุ เจ้าของสถานีทุกๆคลื่นทุกๆความถี่ อ่าแล้วก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อ่าที่ได้ อ่าเปิดรับฟังกันมา ตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ เหมือนกันทุกคนทุกท่าน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง ปะ ลัง